คำขอสุดท้ายแตงโมนิดาที่บอกกับเพื่อนสนิทอย่างแอนนาทีวีพูลก่อนที่เธอเนี่ยจะมีการพลัดตกเรือนะคะก็คือพูดเอาไว้ก่อนทีนี้ค่ะเรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่น่าเศร้าอย่างมากนะคะเมื่อโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังนั่นก็คือแตงโมนิดาเธอเนี่ยมีการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยแอนนาทีวีพูลได้เปิดใจในรายการแฉระบุว่าได้แชทไปหาแตงโมก่อนเกิดเหตุเพราะว่าจะโอนค่าตัวให้โดยตกลงกันไว้ว่าแอนนาเนี่ยจะดูแลในส่วนงานออนไลน์ ส่วนกระติกและฮิปโปเนี่ยจะดูในส่วนงานอื่นๆใช้ชื่อกลุ่มกันว่าโค้งสุดท้ายของอีโมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแตงโมเจอเรื่องราวหนักๆมาเยอะมากโดยเฉพาะช่วงที่คุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตแตงโมเคยพูดว่าปีนี้ภูมิใจที่สุดในชีวิตไม่เคยปลดล็อกอะไรเท่าตอนนี้มาก่อนเลยแล้วก็พยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆทำไมสวรรค์เหมือนไม่ให้โอกาสแตงโมเลยอะไรประมาณนี้นะคะแอนนาทีวีพูลค่ะยังบอกเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะบอกว่าไม่รู้ว่าแตงโมเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้จะเจอแตงโมในสภาพไหนแต่แตงโมซีเรียสเรื่องที่ไม่อยากให้ใครเนี่ยเห็นเวลาเธอไม่สวยเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่อยู่สักครั้งสองครั้งอะนะคะก็ไม่เคยบอกใครแตงโมเคยบอกว่า ฉันเนี่ยจะเป็นหรือตายถ้าฉันไม่สวยอย่าถ่ายรูปลงอย่าขอร้องเลยหากใครเจอแตงโมถ้าไม่สวยเนี่ยอย่าถ่ายรูปที่ผ่านมาชีวิตแตงโมน่าสงสารกว่าที่ทุกคนเห็นเรื่องที่เล่าไม่ได้มีอีกมากมายแตงโมใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอดชีวิตเพิ่งจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้างอันนี้ก็เรียกได้ว่าก่อนที่จะมีการเสียชีวิตเนี่ยนะคะเธอเองก็คุยเปิดใจกับเพื่อนสนิทอย่างแอนนาทีวีพูนี่แหละค่ะคุณแอนนาเนี่ยก็เลยออกมาพูดชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม